อ่ะเสร็จแล้ว
มิทีน ทำไมมันสั้นขนาดนี้ล่ะ
สั้นๆแบบนี้แหละเหมือนเด็กเลย
เราบอกให้เธอแค่เล็มปลายเราไม่ให้เธอตัดสั้นขนาดนี้
แบบนี้แหละ เราชอบน่ารักดีเลย
แต่เราไม่ชอบเธอมันไม่ได้เรื่องสักอย่างบอกอะไรก็ไม่รู้เรื่องแบบนี้เลิกกันไปเลย
เจ๊ครับมีอะไรให้ผมยาวเร็วบ้างครับ
นี่พ่อหนุ่มเอานี้ไปใช้
กว่าจะไว้ยาวได้ทำไมไม่เข้าใจคำว่าเล็มไป
นิว
ไปไกลๆเลยนะไม่อยากเห็นหน้า
เราขอโทษนะอ่ะ
เธอให้ลูกโป่งหัวใจแล้วแล้วผมเราจะยาวขึ้นเหรอ
นั่งนั่งนั่ง
ทำดีๆนะ เธอแหละตัดผมเราจนเป็นแบบเนี้ย
เราขอโทษใส่คิดมินนี่เดี๋ยวก็ยาวเดี๋ยวล้างผมให้เสร็จแล้วนะ
โหแค่หมักผมแป๊บเดียวผมเงาแล้วก็นุ่มลื่นขนาดนี้เลยเหรอมิทีนดูผมเราสิทั้งนุ่มทั้งหอมเลยอะ
เราจะหมักผมให้เธอทุกวันเลยนะ
ขอบคุณนะตัวเอง
สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีจ้ะชมพู่อุปกรณ์ทำความสะอาดอยู่ด้านหลังนะจ๊ะ
ค่ะเจ๊
ชมพู่ว่าแต่หนูไม่ได้เรียนแล้วเหรอจ๊ะ
ไม่ค่ะ
เอ้าทำไมล่ะมีปัญหาที่บ้านเหรอ
พอดีหนูมีสามีแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้เรียนต่อ
อ๋ออ๋อจ้ะ
สมพู่
พี่มาทำไมทำงานอยู่
เงิน
ไม่มี วันนี้หนูทำงานวันแรกนะ เจ๊ยังไม่จ่ายเงินให้
ไม่มีก็เบิกดิ
กลับไปก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นหนูจะหาไปให้
ไม่จะเอาตอนนี้เอามา
พี่กลับไปก่อนหนูเกรงใจเจ๊ นี่เจ๊
จะเอามาดีหรือใช้ให้ใช้กำลังตอนเนี้ย
โอ๊ย ชมพู่เจ๊ฝากดูเคาน์เตอร์แป๊บนึงนะเจ๊ปวดท้อง
เฮ้ยเงิน
พี่หยุดอยู่นี้นะ พี่หยุดนะ
เอาตัง
พี่เอาตังค์คืนมานะอย่าเอาไปของเจ๊
อะไรเนี่ย หุบปากไว้เลยถ้าไม่เก็บตัว
ชมพู่จ๊ะเจ๊ฝากอันนี้ไปให้แม่ชมพู่หน่อยนะแชมพูปิดผมขาวไลโออ่ะใช้ดีนะเจ๊มีอยู่หลายซอง
อ๋อขอบคุณค่ะ แต่หนูไม่ได้อยู่กับแม่ค่ะ
เอ้าแล้วแม่ชมพู่อยู่ไหนล่ะจ๊ะ
พอดีหนูมาอยู่กับแฟนค่ะ เลยไม่ได้อยู่กับแม่
ชมพู่เป็นลูกสาวคนเดียวแต่ว่าแม่ยอมให้ย้ายมาอยู่กับแฟนแสดงว่าแฟนชมพู่อ่ะคงเป็นคนดีมากเลยเนาะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
เอ้าวันนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอพี่พร
วันนี้วันแม่ได้สองแรงค่ะ หนูก็เลยอยากมาทำ
พี่พรแล้วจะไม่เหนื่อยเหรอทำงานมาตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้ววันหยุดก็น่าจะพักนะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูไหว ฮัลโหลแม่ วันแม่ปีนี้ไม่ได้กลับนะ เจ๊ก็ให้สองแรงก็เลยมาทำงาน แล้วตอนเย็นหนูจะโอนเงินให้นะ ฮัลโหลแม่เมียว วันนี้แม่ไม่ได้หยุดลูกแม่ทำงาน โอนเงินเหรอ ตอนนี้แม่ยังไม่มี ตอนเย็นนั่นแหละ เดี๋ยวเจ๊เขาจะให้ตอนเย็น เอ้า จะไปไหน วันแม่ทั้งทีไม่อยู่กินข้าวกับแม่หน่อยเลยเหรอ โอเคลูก งั้นเดี๋ยวตอนเย็นแม่โอนให้นะ
พี่พรพักเที่ยงแล้วออกไปซื้อข้าวมากิน
ไม่ไปค่ะเจ๊เดี๋ยวหนูต้มมาม่า
พี่พรเดี๋ยวนี้มาม่าเขาให้น้อยขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อไม่ค่ะ คือหนูหักไว้กินตอนเย็นครึ่งนึง
แล้วจะอิ่มเหรอ กินแค่เนี้ย จะเอาแรงที่ไหนทำงาน
หนูต้องประหยัดค่ะ เพราะว่าต้องส่งเงินให้แม่กับลูกเย็นนี้ค่ะ
โอ้ยสู้ๆนะพี่พร เจ๊มียำยำมาเจ๊ให้ห่อหนึ่งเอาไปต้มกิน
เจ๊ไม่มีไข่ด้วยเหรอคะ
โอ้ไม่มีไข่เดี๋ยวนี้มันแพง ปกติเจ๊กินมาม่าเจ๊ก็ไม่ใส่ไข่
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะเจ๊
พี่พรครับ
เอามิทีนจะไปไหนเหรอ
ผมตั้งใจซื้อดอกไม้มาให้พี่พรครับ
อุ๊ย ขอบคุณนะ เนื่องในโอกาสอะไรอ่ะ
ผมจะขอพี่พรเป็นแฟนครับ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกเราอายุห่างกันตั้งสิบแปดปีเลยนะ
สนใจทำไม เรารักกันที่ใจไม่ใช่อายุนะ
เธอเป็นถึงตำรวจแถมอายุยังน้อย จะมาสนใจอะไรพี่ที่รับจ้างกินไปวันๆ สังคมคงรับไม่ได้หรอก
ผมไม่สน ผมจะทำให้ทุกคนรู้ว่าอายุ เป็นเพียงตัวเลข เพราะว่าผมรักพี่เป็นแฟนกับผมนะ
พี่พรแน่ใจเหรอว่าจะคบกับตำรวจคนนั้นจริงๆนั่นมันรุ่นลูกเลยนะพี่พรคิดว่าสังคมจะรับได้เหรอพี่พรไม่อายเหรอ
อืม
พี่พรครับ
ไป
ใส่อะไรเยอะขนาดนั้นไม่ร้อนเหรอหึ
พี่หนาวน่ะสงสัยจะไม่สบาย ไปไปกันเถอะ
ผมจะพาพี่พรไปซื้อเสื้อผ้าอยากได้เสื้อผ้าไหม
ไม่หรอกไม่ไปหรอกพี่อยากกลับบ้าน
พานาเดี๋ยวผมพาไปเรียกนะ อยากได้อะไรเรียกนะสวยๆมากเลยพี่พรครับตัวนี้สวยมากเลยนะ
ไม่พี่ไม่ชอบพี่ชอบตัวนี้
ชอบแบบนั้นก็เอาเลยครับ
นั่นพี่มิทีนนี่ พี่มิทีนคะ พี่มิทีนมากับใครคะ
มากับแฟนนะครับผม
เฮ้ยเรียนจบสักทีนะชมพู่ฉันละขี้เกียจเรียนจะตายอยู่แล้ว เธอเป็นอะไรเธอไม่ดีใจเหรอ
ยังไม่ได้จ่ายค่าเทอมเลยไม่รู้จะจบพร้อมเพื่อนไหม
แล้วทำไมไม่จ่าย
แม่เรายังไม่จ่ายถามแกทีไรแกก็บอกว่าไม่มีเงิน
เอ้า ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ได้จบพร้อมกันสิชมพู่ไม่ได้นะ เธอเป็นเพื่อนเรา เธอต้องจบพร้อมเรา
ค้างทั้งสองเทอมแน่ไม่รู้จะหามาจากไหนถ้าไม่จบก็คงต้องยอมแหละฮัลโหลแม่หนูอยู่เฮียนมู จ้าจ้าสิกลับตอนนี้แหละเธอเรากลับก่อนนะ
แต่เธอเพิ่งมานี่ทำไมรีบกลับจัง
แม่เราจะออกไปหาเพื่อนเราต้องไปดูน้องเรากลับก่อนนะ
สวัสดีค่ะเจ๊
แม่
ก็หนูเรียนจบแล้วนี่ลูก เดี๋ยวหนูก็ต้องมาช่วยแม่บริหารร้าน ก็ได้เป็นเจ๊เหมือนเดิมนั่นแหละ
แม่คะ ร้านเราก็ออกจะใหญ่โต หนูว่าเราจ้างพนักงานเพิ่มดีไหมคะ
ก็คิดๆอยู่นะ แต่ว่าแม่ก็อยากหาคนที่ไว้ใจได้อะ
หนูมีเพื่อนคนหนึ่งค่ะแม่ คนนี้เป็นเพื่อนสนิทหนูไว้ใจได้แน่นอนค่ะ
ก็ดีเลยสิ งั้นหนูก็บอกเพื่อนเข้ามาลองทำงานดูเลยนะลูก
โอเคค่ะแม่ ฮัลโหลชมพู่ เธอจะมีเงินจ่ายค่าเทอมแล้วนะ
คุชชั่นตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
คนสวยทำอะไรอยู่จ๊ะ
หนูเล่นเกมอยู่ค่ะแม่
แล้วตอนเย็นหนูจะกินอะไร เดี๋ยวแม่เตรียมไว้ให้
อยากกินผัดกะเพราของโปรดค่ะ แม่เตรียมไว้เผื่อชมพู่ด้วยนะคะ
ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวแม่เตรียมไว้ให้นะ ไป หนูไปกินข้าวได้แล้วลูก
นิวเราเลิกงานแล้วเรากลับบ้านก่อนนะ
เอาไม่อยู่กินข้าวเย็นด้วยกันก่อนเหรอ แม่เราอะทำกับข้าวไว้เผื่อเธอตั้งหลายอย่างเลยนะ
เราต้องรีบกลับไปดูน้องแม่นัดเพื่อนไว้อีกแล้ว
อ่ะ ค่าแรงเธอวันนี้แม่เราฝากไว้ให้
เราฝากเธอไว้หน่อยนะ ถ้าเราได้ครบเมื่อไหร่เราจะเอาไปจ่ายค่าเทอม
โอเคได้เลย เราจะต้องเรียนจบพร้อมกันนะชมพู่
มาแล้วบ่ดึกดื่นทั่วสิฮอดบ้านฮอดเฮือน
เฮ็ดงานกับเวลาเลิกปกตินั่นล่ะแม่หนูไปอาบน้ำก่อนเด้อเมื่อย
เดี๋ยว ใส่เงินค่าแรงเอามา
อุ้ยทุ่มหนึ่งแล้วได้เวลาปิดร้านแล้ว
ปิดร้านแล้วเหรอคะพี่ ขอซื้อของนิดเดียวได้ไหมคะ
แต่ว่าได้แป๊บเดียวนะพอดีพี่กำลังจะออกไปธุระ
พอแล้วค่ะ ตอนแรกหนูว่าจะมาซื้อนิดเดียวค่ะ แต่ของที่นี่น่าซื้อมากเลยค่ะ เจ้าของร้านก็น่ารัก
ได้ของแถมไปเลยละกัน ขอบคุณนะคะ ว่าไปละยอดก็เกือบพัน โอเค ปิดช้านิดนึง ก็คุ้มอยู่นะ อุ้ยตายละ ไปสักทีนัดหมอนวดไว้เนี่ย
พี่คะ
ฮะ
หนูขอซื้อของแป๊บนึงได้ไหมคะ
อ้าวชมพู่ วันนี้ฝนตกขับมอไซค์มาคงเปียกน่าดูเลยเนาะ
ก็เปียกนิดหน่อยค่ะ แต่ดีมีเสื้อกันฝน
ไม่มีรถยนต์ขับก็ลำบากหน่อยนะ
พี่พรไปซื้อกระเป๋ามาใหม่อีกแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่แค่กระเป๋าใหม่นะ แต่นี่ดูสิ ไอโฟน ใหม่
โหดีจังเลยนะคะพี่พร เจ๊คะ วันนี้ขอเบิกเงินหน่อยได้ไหมคะ
เบิกแล้วเหรอชมพู่ เงินเดือนเหลือไหมเนี่ย ไม่ใช่ติดลบหมดแล้วเหรอ
ไม่เหลือหรอกค่ะพี่พร แต่ค่าใช้จ่ายหนูมันเยอะ
เบิกแต่เงิน เอาเท่าไหร่ละรอบเนี้ย
ขอสักสี่พันก็ได้ค่ะเจ๊ หนูต้องไปจ่ายค่าเทอมให้น้องด้วยค่ะ
ดูอย่างพี่พรเป็นตัวอย่างบ้างนะ ถ้าวางแผนการเงินดีเหมือนพี่พรอ่ะ ชีวิตก็ดีจะได้ไม่ลำบาก
ค่ะเจ๊
เจ๊กลับก่อนนะคะ ฮะ เงินหาย วันนี้เงินหายสามพัน วันนี้ใครมาเฝ้าเก๊คิดเงินบ้าง
ก็เฝ้าทั้งสองคนนี่แหละค่ะ แต่ว่าพี่ไม่ได้เอาไปนะ พี่จะเอาไปทำไมชมพู่หรือเปล่า ช่วงนี้มันร้อนเงินเนี่ย
ชมพู่ ขอเบิกเงินเจ๊ก็ให้เบิกตลอด ทำไมถึงทำแบบนี้
หนูร้อนเงินก็จริงแต่หนูไม่มีทางขโมยแน่ๆค่ะเจ๊
จะเชื่อได้ยังไงคนเรามันหมดหนทางอะไรก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ ชีวิตฉันออกจะสุขสบาย ฉันจะมาขโมยเงินทำไม
เธอแน่ใจเหรอ
เธอเป็นใคร
ฉันมาซื้อของเมื่อตอนบ่าย ฉันเห็นยายเนี่ยเอาเงินจากเก๊ใส่กระเป๋าตัวเอง
พูดอะไรของคุณ พี่พรเขาจะทำแบบนั้นทำไม
ถ้าเธอไม่เชื่อก็ดูนี่ ฉันถ่ายคลิปไปละ
พี่พรทำไมถึงทำแบบนี้
ขอโทษค่ะเจ๊ ตอนนี้พี่ไม่มีเงินกินข้าว พี่เอาเงินไปซื้อไอโฟนหมด ขอโทษค่ะเจ๊ ทีหลังพี่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะคะ
ป้ามีข่าวดีจะบอก ตอนนี้ไลฟ์สดของเรานะแบบคนดูเยอะมาก ออเดอร์เยอะมากๆเลย ป้าก็เลยว่าจะให้พวกเราอะมาไลฟ์สด และป้ามีค่าตอบแทนให้เพิ่มอีกเดือนละ หกพัน บาทต่อคน
หกพัน อุ๊ปส์ได้เพิ่มเดือนละหกพัน ฉันจะเอาเงินหกพันนี้ไปเก็บในบัญชี แล้วฉันก็จะมีเงินเก็บ ฉันมีเงินเก็บ ฉันก็จะเป็นคนรวย
อุ๊ย ได้เงินเพิ่มตั้งหกพัน พอดีเลย เครื่องตัดหญ้า เครื่องซักผ้า ทีวีพัง ฉันจะไปซื้อให้หมดเลย
ได้เงินเพิ่มตั้งหกพัน เปย์ผู้ชายสะบัดเลย ผู้ชายอยากได้อะไร ต้องจัดใหญ่ๆหนักๆ อุ้ย